ข้อ 10 ก็ทานนี้นั้นประกอบด้วยองค์6เท่านั้นจึงมีผลมากด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายก็ทักษิณาประกอบด้วยองค์6อย่างไรภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้องค์ของทายกมี3องค์ของปฏิคาหกมี3องค์3ของทายกอะไรบ้างภิกษุทั้งหลายทายกในพระศาสนานี้ก่อนแต่ให้ย่อมมีใจดีกำลังให้ย่อมทำจิตให้ผ่องใสครั้นให้แล้วย่อมมีใจชื่นบานองค์3ของทายกเหล่านี้องค์3ของปฏิคาหกอะไรบ้างภิกษุทั้งหลายปฏิคาหกในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้ปราศจากราคะหรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะย่อมเป็นผู้ปราศจากโทสะหรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะย่อมเป็นผู้ปราศจากโมหะหรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะองค์สามของปฏิคาหกเหล่านี้องค์ของทายกมี3องค์ของปฏิคาหกมี3ดังพรรณนามาชนีภิกษุทั้งหลายทักษิณาประกอบด้วยองค์6อย่างนี้แลภิกษุทั้งหลายการทำประมาณบุญในทักษิณาอันประกอบด้วยองค์6อย่างนี้ว่าความหลั่งไหลแห่งบุญความหลั่งไหลแห่งกุศลมีประมาณเท่านี้นำสุขมาให้อารมณ์เลิศด้วยดีมีวิบากเป็นสุขเป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดขึ้นในสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจไม่ใช่ทำได้ง่ายที่แท้บุญนั้นถึงการนับว่ากองบุญใหญ่พึงนับไม่ได้พึงประมาณไม่ได้เลยทีเดียวภิกษุทั้งหลายการถือเอาประมาณน้ำในมหาสมุทรว่าน้ำประมาณเท่านี้อาละหกะก็ดีน้ำประมาณเท่านี้100อาละหกะก็ดีน้ำประมาณเท่านี้1,000อาละหกะก็ดีน้ำประมาณเท่านี้แสนอาละหกะก็ดีมิใช่ทำได้ง่ายที่แท้น้ำนั้นถึงการนับว่ากองน้ำใหญ่พึงนับไม่ได้พึงประมาณไม่ได้เลยทีเดียวแม้ชั้นใดภิกษุทั้งหลายการทำประมาณบุญในทักษิณาประกอบด้วยองค์6อย่างนี้ว่าความหลั่งไหลแห่งบุญความหลั่งไหลแห่งกุศลมีประมาณเท่านี้นำสุขมาให้อารมณ์เลิศด้วยดีมีวิบากเป็นสุขเป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดขึ้นในสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจไม่ใช่ทำได้ง่ายที่แท้บุญนั้นถึงการนับว่ากองบุญใหญ่พึงนับไม่ได้พึงประมาณไม่ได้เลยทีเดียวฉันนั้นเหมือนกันพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้พระสุคตศาสดาได้ตรัสไวยากรณ์นี้ครั้นแล้วได้ตรัสคำนิคมอื่นอีกต่อไปว่า